สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง นวัตกรรมทางการเกษตรครับ นวัตกรรมทางการเกษตรคืออะไร นวัตกรรมทางการเกษตรเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อประสิทธิภาพในการเพาะปลูก เพื่อเพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของพืช และฐานข้อมูลด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย มาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยการตัดสินใจ ปัจจัยการผลิต และการดูแลต้นพืชอย่างเหมาะสม ทำไมต้องนวัตกรรมทางการเกษตร การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆจะส่งผลกระทบไปถึงการเกษตรกรและประชาชนทุกคน เพราะการใช้นวัตกรรมเกษตรเป็นการเพิ่มปัจจัย ขีดแข่งขันและการส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการเกษตรอย่างมาก ดังนั้น นวัตกรรมทางการเกษตรไม่เพียงแต่จะก่อให้เกิดผลสำคัญในการเติบโตและการจ้างงานในภาคเกษตรกรรมเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาชุมชนและการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สำหรับวันนี้ผมจะพูดถึง 7 นวัตกรรมทางการเกษตรครับ 1. หุ่นไล่กาเลเซอร์ อุปสรรคที่ทำให้การทำการเกษตรในที่โล่งเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มีนกมาคอยจิกพืชผลทางการเกษตร ซึ่งเป็นผลทำให้เกษตรกรเหล่านี้ต้องเสีย ผลผลิตไปมาก และดูเหมือนว่าหุ่นไล่กาแบบเก่าจะไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนัก University of Rhode Island จึงได้วิจัยและพัฒนาหุ่นไล่กาที่ติดเลเซอร์สีเขียว เลเซอร์นี้ยิงได้ไกลประมาณ 600 ฟุต และได้ผลอย่างมากเพราะว่านกไม่ชอบแสงสีเขียว ซึ่งเทคโนโลยีในการผลิตอาจจะแตกต่างกันไป อย่างเช่น มีการใช้โซลาร์เซลล์เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้า และในบางตัวก็ติดเซ็นเซอร์ตรวจจับนกที่อยู่ในบริเวณ เพื่อที่จะได้ยิงเลเซอร์ออกมาอย่างแม่นยำ 2. Bee Vectoring Bee Vectoring คือบริษัทในแคนาดาที่ทำการพัฒนาการควบคุมโรคระบาดในพืช และควบคุมศัตรูพืช เริ่มต้นจากการที่ผึ้ง ปกติแล้วผึ้งจะไปดูดเกสรดอกไม้และกลับเข้ารังของมัน โดยที่รังผึ้งนี้ จะใส่ฟังไจที่ชื่อว่า BVT-CR7 ที่จะช่วยทำให้พืชมีภูมิคุ้มกันโรคระบาดทางพืชได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือแค่นำรังผึ้งไปปล่อยไว้ในพื้นที่การเกษตร และปล่อยให้ผึ้งผสมเกสรดอกไม้ เพียงแค่นี้พืชก็จะได้รับการป้องกันโรคระบาดทางพืชแล้ว 3. พืชไฮโดรโปนิก ไฮโดรโปนิกเป็นการปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้วัสดุปลูก กล่าวคือจะทำการปลูกพืชลงบนสารละลายธาตุอาหารพืช โดยให้รากพืชสัมผัสกับสารอาหารโดยตรง แม้ว่าไฮโดรโปนิกจะเป็นการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหารพืชที่ไม่ใช่ดินจริงๆ แต่พืชก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ในวัสดุปลูกอื่นๆที่ไม่ใช่ดิน เช่น ทราย กรวด หิน เกล็ด ด้วยการให้น้ำที่ผสมธาตุอาหาร ที่คิดค้นขึ้นมา จึงเรียกการปลูกพืชแบบนี้ว่า พืชที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน 4. สวีปเปอร์ ในการทำการเกษตรในเรือนกระจก เกษตรกรมีความต้องการที่จะลดการทำงานที่ซ้ำซากจำเจ และสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผู้คนจาก 6 บริษัทที่มาจาก 4 ประเทศ ได้ร่วมกันพัฒนาหุ่นยนต์ที่ช่วยในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่มีชื่อว่า สวีปเปอร์ ตัวของสวีปเปอร์มีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับผล และใช้เก็บเกี่ยวผลนั้นมา 5. TrapView TrapView คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรารู้ว่าบริเวณไหนในไร่มีศัตรูพืชเยอะ โดยทำการซ่อนกล้องเอาไว้ในบ้านสีเขียว ก็จะทำให้เกษตรกรรู้ว่าตรงไหนมีศัตรูพืชมาอยู่มาก โดยสามารถดูได้ผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต เพื่อจะได้รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนต้องการกำจัดศัตรูพืช 6. พืชระบบรากแขวน การปลูกพืชระบบรากแขวนหรือแอโรโปนิก หมายถึง การปลูกพืชโดยให้รากของพืชแขวนอยู่บนอากาศ และจ่ายธาตุอาหารให้พืชโดยวิธีการพ่นสารละลายเป็นละอองฝอย ไปยังรากพืชอย่างต่อเนื่อง หรือพ่นเป็นระยะๆ โดยใช้ระบบตั้งเวลาเป็นตัวควบคุม ข้อดีของการปลูกด้วยระบบรากแขวนในอากาศก็คือ พืชจะได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอและต่อเนื่อง ทำให้รากพืชสามารถเจริญเติบโตและแตกแขนงออกไปได้อย่างรวดเร็ว 7. แทรกเตอร์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ แทรกเตอร์ไร้คนขับ ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือไอที และการบริหารจัดการเข้ามาดูแลจัดการฟาร์มให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น โดยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง สามารถใช้การควบคุมการเกษตรกรรมได้อย่างครบวงจร ตั้งแต่ปลูก พ่นยา จนถึงเก็บเกี่ยว ที่สำคัญใช้แรงคนน้อย ประหยัดต้นทุน แต่ได้ผลตอบแทนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเอง